พ่อด้วยแต่ผมเช็ค ประวัติไม่มีอาจจะกับเมียระวัง
ลองดูก่อนถ้าเกิดโฉนดที่ไม่ใช่ชื่อมันนะพี่
ครับใบปลิวอาจจะมี
อาจจะเจออย่างอื่น
ครับ
พวกปืน
ตามสองแถว
ต้นเนี่ยขอให้เขาเป็นคนนำตรวจค้นเอง
นะครับ
แล้วขอเชิญทางนี้หน่อย เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ
ครับ
ผมพันตำรวจโทพีรบูลแก้วดูนะ
ครับ
พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบนครบาล
ครับ
นะครับมาที่นี่ตามหมายค้นหมายนะครับ
ครับ
หรือได้ใช้หรือตั้งใจใช้ในการกระทำความผิด
ครับ
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวขอค้นก่อน
ได้
เดี๋ยวขออนุญาตเรียก
ไม่เป็นไรไม่รู้ตัวก่อนพี่เข้า
ที่ผู้หญิงไป เข้าบ้าน
ที่ไทย
ดู
ยังไม่มีทำอะไรผิด
ชื่อหนูยุพิน
แล้วนอนข้างล่าง
แล้วก็มีลูกซองกระบอก38คือตอนนี้พ่อแก่แล้วไงผมก็เลยให้เปิดนะครับ
ที่เลขไหม
โทรตามเลย ต้องให้พ่อหลักฐาน
ไม่เป็นไร
เอาหัวไปดึงหัวไป